นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
วันพฤหัสบดีที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ แปด บ้านนาห้วยไผ่ตำบลบ้านใหม่หนองไทรอำเภออรัญญประเทศ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
โปรดเลือกนางสาววชิราพร ก้องกังวาน หรือแนน เบอร์สาม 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 มาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ แปด บ้านนาห้วยไผ่ ตำบลบ้านใหม่หนองไทร อำเภออรัญญประเทศ นางสาววชิราพร ก้องกังวาน หรือแนน จบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยบูรพา เคยเป็นเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการของบริษัทแลคตาซอยจำกัด หัวหน้างานตรวจสอบคุณภาพของบริษัทสุรพล นิชิเลฟู้ดจำกัดตำแหน่งหัวหน้างานระบบคุณภาพของบริษัทสีตรังแอโกอินดัสทรีจำกัดมหาชน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
เบอร์สาม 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 นางสาววชิราพร ก้องกังวาน หรือแนน คนรุ่นใหม่ ทำงานโปร่งใส ตั้งใจพัฒนา อาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวหมู่แปด เบอร์สาม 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 อย่าลืม วันพฤหัสบดีที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
สิบห้านาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ แปด เลือกตั้งณศาลากลางบ้าน โปรดเลือกนางสาววชิราพร ก้องกังวาน หรือแนน เบอร์สาม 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 เข้าคูหากาเบอร์สาม